กำลังใจไม่มีตัวตน เราจับต้องไม่ได้ แต่มีอิทธิพลต่อจิตใจและความสำเร็จของเรานะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฝนทิพย์ไอริสโครเชต์โครเชต์ง่ายๆสไตล์ฝนทิพย์ไอริสง่ายๆสไตล์คนไทยนะคะ วันนี้จะมาส่งต่อกำลังใจกันค่ะ กำลังใจสำคัญนะคะ ไม่ต้องท้อนะคะสำหรับการถักไอริส ถ้าทำไม่ได้ไม่เป็นไร หยุดไว้ก่อน แล้ววันต่อไปเราก็ทำนะคะ วันนี้มีใบไม้แบบนี้มาฝากค่ะ นะ นี่ค่ะ ทำง่ายๆนะ ไม่ยากอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน ก็ไหมของทุกคนใช้ไหมตามที่ถนัดได้เลยนะคะ ก็จะมากจะน้อยก็ปรับเปลี่ยนไปตามเส้นไหมของเรา แต่ของฝนทิพย์นี่ที่ถักเป็นตัวอย่างก็คือใช้เบอร์ 16 ไหมซัมเมอร์เบอร์ 16 2 เส้นควบนะคะ แล้วก็เข็มก็จะใช้เบอร์ 1 หัวเข็มขนาด 1.50 ค่ะ เราเริ่มต้นเลยนะ เดี๋ยวล็อกไหมก่อน ก่อนอื่นเราต้องล็อกไหม แล้วต่อด้วยนะคะ โซ่ 15 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ได้ 15 โซ่แบบนี้แล้วนะคะ ให้เว้นไว้ 2 โซ่ จิ้มลงโซ่ที่ 3 จิ้ม X นะคะ ถัก X ค่ะ ช่องถัดไปก็ถักตัว T T คือดึงรวบนะคะ พันหัวเข็มแล้วดึงรวบ แล้วก็ถัก F ไปค่ะ ถักไปให้เกือบสุดเลยนะคะ นับก็ได้ค่ะ นับ 2 นับ 3 หลักที่ 4 หลักที่ 5 หลักที่ 6 หลักที่ 7 หลักที่ 8 หลักที่ 9 เหลือช่อง 2 ช่องสุดท้ายนะคะ ให้ถักตัว T T แล้วก็ X ช่องสุดท้ายนี้ค่ะ เราต่อด้วยโซ่3 1 2 3 จิ้ม X ลงซ้ำที่เดิมนะคะ ลงซ้ำที่เดิม แล้วก็จิ้ม X อีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ ทีนี้เราจะเก็บปลายไหมนะคะ โซ่ที่1เราจะถักโซ่ขึ้นไปเนี่ย8โซ่ แต่ว่าจะเก็บปลายไหมไปด้วย นี่นะคะ เราตัก นะ รวบเส้นไหมปลายไหมนี้ไปด้วย1พอครั้งต่อไปเราไม่ต้องรวบนะ2ครั้งต่อไปให้รวบไปด้วย3แล้วก็รอบนี้ไม่รวบนะคะ4รวบไปด้วย5มันจะสลับกันนะคะ รวบและไม่รวบนะ5 6 7และ8นี่ค่ะ ปลายไหมมันก็จะแอบซ่อนเอาไว้ในโซ่นี้ด้วยนะ1นับขึ้นไปนะคะ อ๋อไม่ต้องนับ <laughs> ไม่ต้องนับค่ะอันนี้ จิ้มเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ถ้านับลงมาก็ต้องนับ1 2 3แล้วจิ้มโซ่ที่3อันนี้ใช้สายตากะเอาก็ได้นะคะ แล้วก็พลิกกลับค่ะ พลิกงานกลับก็จิ้มลงไป X ในนี้ค่ะ นะ แล้วก็ตัว T ทีนี้เราจะนับแล้วนะว่าเราจะใช้กี่หลักถึงจะเต็มในช่องโซ่นี้นะ พันหัวเข็มนะคะ นับเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9เราดึงนิดนึงนะคะ ขยับเข้ามาให้มันแน่นขึ้น9แล้วประมาณสัก12นะในเนี้ย9แล้ว10 11 12นะประมาณ12หลักอะค่ะพันพอ1คอเนี่ย แล้วเราก็จิ้มในช่องโซ่3นี้นะคะ จิ้ม x 2ครั้งค่ะ x 2ครั้งแล้วก็โซ่3 x 2ครั้งอีกค่ะ1 2นี่นะคะ จิ้มตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง เป็น3ครั้งตรงนี้ นะ แล้วต่อด้วยโซ่8 2 3 4 5 6 7 8โซ่8เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ให้เราจิ้ม นะคะมันจะลดหลั่นกับอันตรงนี้นะ ฝั่งซ้ายมือนะ ลดลงมาสักอันหนึ่งหรือว่าจะเท่ากันหรือว่าจะสูงขึ้นแล้วแต่เรานะ อันนี้เอาลดลงมา1อัน เนี่ยค่ะ หรืออาจจะเท่ากันก็ได้พลิกกลับนะคะพลิกงานกลับ แล้วก็จิ้ม X เหมือนเดิม แล้วตัว T แล้วถักตัว F ใส่ลงไปให้เต็มเลยค่ะ ก็ถ้านับก็12หลักนะคะ4 5อันนี้ไปไวได้เนาะ6 7 8หลักที่9หลักที่10 11และ12เหมือนเดิมนะคะให้เราจิ้มตรงนี้นะ จิ้มในโซ่3เนี่ยค่ะ จิ้ม X ไป2ครั้ง แล้วก็ถักโซ่3จิ้มลงซ้ำที่เดิมนะคะ อีก2ครั้ง นี่ค่ะ แล้วฝั่งนี้ให้จิ้มเพิ่มอีก1อันในช่องถัดมานี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ต่อด้วยโซ่8เหมือนเดิมค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้เราจะใช้โซ่8นะคะ แล้วก็ดูวัดดูกะขนาดดูนะคะ จะจิ้มตรงนี้ก็ได้ เอาขึ้นไปนิดนึง จิ้มเลย ก็ดูใช้สายตาเราดูกะให้มันลดหลั่นกันลงมาให้สวยงามอะค่ะ เหมือนเดิมนะ X แล้วก็ T แล้วก็ถัก F ลงไปอีก12หลัก แต่ถ้าเกิดว่าไหมมันเส้นเล็กนะคะใส่แล้วยังไม่เต็ม ก็ให้เพิ่มลงไปได้นะคะ อันนี้ไม่ได้มีกฎตายตัว แต่ว่าถ้าใช้ไหมเส้นใหญ่ ถ้าถักแล้วดูว่ามันล้นไปมันแน่นไปก็ ลดลงได้ค่ะ อันนี้มันอยู่ที่น้ำหนักมือ ของแต่ละท่านที่จะดึงนะคะ ว่ามือแน่นมือหลวมเราอาจจะไม่เท่ากัน นี่ค่ะ อีกอันก็ได้ จิ้มเลยค่ะจิ้มตรงโซ่3นี่นะ จิ้ม X ลงไปค่ะ 2x ตรงนี้ตรงโซ่3แล้วก็ถักโซ่3ไปค่ะ แล้วก็จิ้ม X ลงซ้ำที่เดิม แล้วก็จิ้ม X ในช่องถัดมานี้นะคะ อีกครั้งหนึ่ง มันจะ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะมี 3x นะคะ โซ่8ค่ะ 4 5 6 7 8แล้วก็วัดดูนะคะ เราจับโซ่ของเรามาคาดคะเนเอา แล้วก็ จิ้มเลย พลิกกลับค่ะ แล้วก็ถัก X แล้วก็ถัก T หลังจากนั้นมาก็จะเป็นตัว F ไป 12 ครั้ง หรือถักให้เต็มเลยนะคะ เราได้เต็มแล้ว ฝั่งนี้เราใช้ 2x นะคะ ฝั่งขวามือนี้ 2x นะ แล้วก็โซ่ 3 พอไปถึงฝั่งซ้ายมือ ให้เราจิ้มไปค่ะ 2x แล้ว x ที่ 3 จะอยู่ตรงนี้นะคะ ใกล้ๆกันนี้ค่ะ เราใช้ 3x นะ ฝั่งซ้ายมือ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันติด ต่อด้วยโซ่8เหมือนเดิมค่ะ เราจะทำทั้งหมด 3 เรียก3อะไรดีอะ3กลีบเหรอ เนี่ย เราจะทำ3ชั้นเนี่ยค่ะ 1 2 3 เนี่ยค่ะ อันนี้ตอนนี้เราได้2แล้วนะ อันนี้ชั้นสุดท้ายละ โซ่8ค่ะ 3 4 5 6 7 8 ใบนี้ง่ายนะคะ แล้วก็ถักได้ไวด้วย จิ้มลงไปเลยค่ะ จิ้ม เว้นสักขนาดนี้ เรากะดูนะคะตรงเนี้ย เพราะว่าอันนี้ไม่ได้นับค่ะ พลิกกลับแล้วก็ ถัก X ค่ะ แล้วก็ T ถักเหมือนเดิมค่ะ เหมือนกันทุกกลีบเลยนะคะ 2 นี่ค่ะ ฝั่งนี้ลง X ค่ะ X ในช่องโซ่3นี้นะ 2 ครั้งค่ะ แล้วก็โซ่3แล้วก็จิ้ม X 2 ครั้งในช่องนี้ แล้วก็ X ตรงนี้ครั้งหนึ่งนะคะ X ไว้เพื่อยึดเอาไว้แค่นั้นเองค่ะ นะ โซ่8อันนี้สุดท้ายแล้วนะคะ 3 4 5 6 7 8เราใช้โซ่8ทุกอันนะ เราจิ้มลง พลิกกลับค่ะ แล้วก็ถัก X แล้วก็ F แล้ว T ก่อน X แล้ว T แล้วก็ F ค่ะ อันนี้อันสุดท้ายแล้วเราใกล้เสร็จแล้วนะคะใบนี้ เราพอแล้วนะคะ ทีนี้ให้เราจิ้ม X ในนี้ค่ะ X เลยไปเลยค่ะ 1 2 3 เราไม่ทำโซ่แล้วนะคะ สุดท้ายนี้แล้วก็จิ้มอีกครั้งหนึ่ง X อีก แล้วก็อีกครั้งหนึ่งค่ะ สุดท้าย จบแล้วค่ะ นี่นะคะ แล้วตรงนี้ก็ให้ C C ติดกัน ดึงมาอีกรอบหนึ่งเพื่อตัดไหมนะคะ ตัดได้แล้วค่ะ ดึงออกมาเลย นี่ค่ะ เราก็จะได้ใบไม้ของเราแบบนี้ ทีนี้เราก็จะซ่อน ปลายไหมนะคะ ดึงขึ้นมาก่อน แล้วก็ดึงย้อนกลับลงไป เพื่อที่จะไปซ่อนด้านหลัง เวลาเราจะโชว์ใบไม้ของเรานะคะ ให้เราดูตรงก้านกลางนี้นะ ก้านกลางเราเอาด้านถูกโชว์นะคะ ทีนี้เราก็จะซ่อนปลายไหมไว้ด้านหลัง นี่ค่ะ เราจะโชว์ด้านสังเกตตรงก้านตรงกลางนะคะ เดี๋ยวให้ดูใหม่ แล้วก็ซ่อนปลายไหมไป นี่ค่ะ สังเกตดีๆนะ เวลาที่เราจะโชว์นะคะ ตรงนี้จะเป็นด้านถูกนะ ให้เราสังเกตตรงก้านกลางนี้แค่นั้นเองค่ะ ที่เราโชว์ อันนี้คือด้านผิดนะ ด้านนี้ไว้ด้านหลัง ด้านที่เราไม่โชว์ แค่นั้นเองค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูผลงานของเรานะคะ ทำเสร็จไวด้วยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ใบไม้ง่ายๆนะ ถักง่ายเสร็จไวด้วย นี่เอามาฝากเพื่อนๆกัน นี่ค่ะ ก็วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการถักใบไม้ใบนี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ